ห้าลูกส่งสำหรับคนเกิดวันจันทร์ ลูกส่งที่หนึ่ง one and two and three and up four e ใส่ในจังหวะ ลูกส่งที่สอง one and two and three and up four e and up one มีการเล่น ghost note ด้วยนะครับ ใส่ในจังหวะ ลูกส่งที่สาม one e and two e and up three and up four e and up one ใส่จังหวะ ลูกส่งที่สี่ one e and two e and up three and up four e and up one ใส่ในจังหวะ ลูกส่งที่ห้า one e and a two e and a three and a four e and a one เล่นกับจังหวะ เกิดวันอะไรไปตามดูกันนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามครูเชียร์ด้วย แล้วไปตีกลองกัน